สวัสดีครับผม เอาคลิปนี้ FC เพิ่นฝากขนมมาให้เด้อครับ ดีใจหลายๆ ครับ เอาสิพามาเบิ่งขนม เพิ่นฝากขนมมาให้เด้อครับเนี่ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง FC เพิ่นฝากขนมมาให้พี่น้องเอ้ย นี่ละพี่น้อง เอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ FC มาแต่จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ FC นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย คนเฮาอะ ทำดีก็ได้กินของฟรีพี่น้อง <laughs> ทำดีก็ได้กินของฟรีแบบนี้แหละพี่น้อง สงกรานต์ รักเกษตรอะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว FC ก็จากระยองก็ส่งปลาหมึก อาหารทะเลมาให้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดความดีหน่อย เฮ็ดไปเถอะพี่น้อง เดี๋ยวผลก็ตอบเฮาเองละพี่น้องเอ้ย เอา บัดทีนี้สิมากินขนมอันของ FC แต่ว่าบ่ออกชื่อลาวดอกครับ เพิ่นอยู่จากจังหวัดสุพรรณบุรี ที่เคยอันตัดละมันไปให้เพิ่นล่ะครับ ส่งละมันไปให้เพิ่นนั่นล่ะ นี่ครับ ขนมที่ผมมักพร้อมแม่พี่น้อง สามกล่อง ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ผมนอนตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ได้ยินเสียงรถเคอรี่เพิ่นมาส่งของพี่น้องเอ้ย เอ้า คือบ่ได้สั่งของสั่งอีหยัง บ่ได้เสียเงินจักบาทพี่น้องเอ้ย รับเอานำรถเคอรี่มาเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็มาแกะกินให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ล่ะ พี่น้องเบิ่งเอา ว่า ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ FC จังหวัดสุพรรณบุรี ผมนอนอยู่อู่ ผมก็เพิ่งตื่นขึ้นมา กินให้ FC เบิ่งก่อนนะครับเนี่ย ครับ แซ่บแท้ๆ แถวภาคกลางก็ไปซื้อเกลือก้อนอยู่ตลาดไทเด้อครับเด้อ หลาย เพราะว่า FC อยู่เพชรบูรณ์ โทรมาบอกผมว่าเกลือก้อนอยู่ตลาดไท หลายจังสอบละบ่แพงซ้ำพี่น้องสอบละเท่าไหร่60-80 บาทนี่แหละพี่น้อง มีอยู่40 โลหรือเท่าไหร่นี่ล่ะ แถวภาคกลาง ไปซื้อเอาเลยครับเกลืออยู่ที่ตลาดไทย สอดแถถามเอารถครับอยู่แถวตลาดไทยแหละครับมองที่เขาขายเกียร์มองที่เขาหมักปลาหมักเบอร์แถวนั้นแหละครับพี่น้อง เกียร์เขาเอาไปแซ่หนังวัวหนังควายแหละครับก็เกียร์อันเดียวนี่แหละพี่น้อง กินขนม FC ก่อนเด้อครับเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ย ภูมิใจหลาย พี่น้อง ผมนึกว่าฝันเลยว่า FC สิส่งขนมเปี๊ยะมากิน แซ่บแซ่บแซ่บ เนี่ยเขาอะ ทำความดีก็ได้กินขนมฟรีอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อนเกษตรทั้งหลายไม่เข้าใจนะครับ เข้าไปดูช่อง YouTube ผมเด้อครับสงกรานต์ รักเกษตรเข้าไปโลดครับผม แล้วก็ไปเล่นคลิปดูครับวิธีหว่านเกียร์วิธีฝักลำมันวิธียกล่องวิธี เอาหญ้ามัน แบบใดแบบใดเข้าไปเบิ้งเอาครับพี่น้อง ผมก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องบ่หวาดบ่ไหวแต่ละมือครับ ครับพี่น้อง กินก้อนเดียวก็อิ่มแล้ว พี่น้องเอ้ย กินก้อนเดียวก็อิ่มแล้วแหม มันคักเลยพี่น้อง กินก้อนเดียวก็อิ่ม คลิปนี้เอาไว้สักนี้แหละครับ ถ่ายให้ FC คนส่งครับ เบิ้ง โอ้สุดยอดสุดยอด